สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านเดี่ยวนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินเลยนะคะ เพิ่งสร้างใหม่ค่ะ อยู่โซนสันกำแพงนะคะ ใกล้ป้อมตำรวจสันกลางนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บนเนื้อที่นะคะ 116 ตารางวานะคะ ขนาดของบ้านมี 3 ห้องนอนเลยทีเดียวนะคะ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวใหญ่นะคะ ห้องครัวนี้ 20 ตารางเมตรเลยนะคะ ทุกคนแยกออกจากตัวบ้านด้วยนะคะ พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตรนะคะ จอดรถยนต์ได้ถึง 4-6 คันทีเดียวนะคะ มีพื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ ติดถนนคอนกรีตหมู่บ้านค่ะ เข้าออกได้ง่ายนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางด้วยนะคะทุกคน บ้านกว้างมากๆนะคะ ราคา 2,660,000 บาทนะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ ราคานี้นะคะ ท่านใดสนใจก็เข้าไปจับจองกันได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 116 ตารางวานะคะ พิกัดเชียงใหม่เบอร์โทรติดต่อนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากเข้าไปรับชมหรือว่าต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนี้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อน พบกับ JK โนได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ